วันนี้เราจะไปยอดนี้กัน Alpspitze แต่ยอดไหม เรามาถึงกันแล้ว Alpspitze 2,628 เมตรระดับน้ำทะเล กินข้าวเที่ยง <laughs>
โอเคค่ะ
อร่อยอ่ะ
เขาลงทางปากเกอร์เนี่ย
มันมีสำนวนที่บอกว่าอะไรนะ วิวที่สวย มาจากการที่เราปีนมันสูงที่สุด
อ๋อ
อันนี้ได้สำนวนใหม่ว่า กับข้าว
อร่อย
อร่อยที่สุด คืออยู่บนยอดเขาหลังจากที่ปีนขึ้นมาสูงสุด
นี่อุตส่าห์แบกขึ้นมาด้วยนะ <laughs> ไม่รู้มันแบกขึ้นมา พี่แมวแบก
อืม
มันจะออกไปทางซ้ายอ่ะแล้วก็ตัดไปทางนั้น
อืม
แต่มันจะชันนิดหน่อยไงแล้วก็หรือว่าจะออกขวาแต่อันนี้มันยาวนานแล้วมันอ้อมไปนู่นอ่ะพี่เห็นไหมคน
อืมอืม อืม
อยู่ตรงนู้นอ่ะ ตัวเองกินข้าวอิ่มยัง
วันนี้เล่นสกีป่ะ ตูนไปไกลละ
บอกว่า ชั่วโมงครึ่งพี่จะไปถึง
สำคัญคือ รถไอ้กระเช้าคันสุดท้ายอ่ะ
มันจะหมดก่อน แต่ว่ามันเดินสบายแล้วตัวเอง
ใกล้จะถึง Hütte ที่เราเริ่มเดินกันแล้ว จริงๆใช้เวลา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่านะ มีคนแบบว่ารีบมากกลัวจะไม่ทันดื่มเบียร์ <laughs> กลัว ร้านนั้นปิดก่อน
When you move, there's a freedom from your hips up to your eyes. Patron saint of the season. Yeah, you were built for mid-July. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean waves. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Again. With your skin soft as ice cream. Yeah, you melt under my touch. And with a kiss strong as lightning, you got me falling right back in love. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean waves. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Again, you make it feel like summer again. Again. And we both know that it's probably not gonna last forever. In the blink of an eye, May turns into September. When we look back of all the things that we could remember, I want to remember you. And then I'll feel it again. Again.